รีวิว Peacemaker Season สอง ตอนที่ เจ็ด ครับผม เป็นตอนที่ โอ้โห ซึมมาก ครึ่งแรกฮามาก ครึ่งหลังนี่ซึมเลย คือต้องบอกกันว่าครึ่งแรกนะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากตอนที่แล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มแบบว่า slow down คือเริ่มแบบผ่อนแล้วเริ่มช้าแล้วในการดำเนินในเรื่องก็จะช้าลง ตั้งแต่ที่มันดำเนินเรื่องช้าลงไปจนถึงตอนจบอะ ซึมมาก คือแบบ โอ้โห เศร้าอะมันจบแบบมันจบนี้วะ เป็นตอนที่ผมรู้สึกว่าชอบนะ part ดราม่า อาจจะซึ้งพอๆกับตอน หก ของซีซั่นแรก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตอนที่ ปังหัวพ่อมันอะเออ น่าจะเศร้าพอกัน แล้วก็ อ๋อ cameo ตอนนี้เนี่ย เป็นตอนที่ cameo เนี่ยมี สอง คน คนแรกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่พวกคุณเดาไว้อยู่แล้วว่า เอ้ย ตัวนี้มาแน่ๆ แต่อีกตัวนึงเนี่ย ผมเซอร์ไพรส์กว่าตัวแรก เพราะผมว่าเดาว่าตัวแรกอะมันมาอยู่แล้ว เออ เพราะเห็นตั้งแต่ในตัวยงตัวอย่างนู่นนี่นั่น เออ แต่ตัวที่สองเนี่ยผมเซอร์ไพรส์เพราะว่าถ้าใครได้ดูซีซั่นแรกเนี่ย คุณจะคุ้นกับตัวละครตัวนี้มากๆ คือคุณแบบคุณจะคุ้นเลยนะ เออ แล้วพอเราได้เห็นตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมก็คิดถึงอีกตัวละครตัวหนึ่งด้วย โอ้โห ตกใจตอนเห็นครั้งแรกแบบโหแบบ เฮ้ย เอางี้จริงเหรอ มันมันโผล่มา เออ ส่วนส่วนตัวนะผมชอบ แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่โรเบิร์ตแพทริกเล่นได้ดีนะ ผมชอบมากเลย เออ โรเบิร์ตแพทริกนี่ชนะใจไปเลยทั้งตอน เออ เล่นดีมาก ตอนหน้าผม อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ คือผมรู้สึกว่าแบบทำไมตอนนี้มันจบแบบแปลกมากเลย คือแบบถ้ามันจบอย่างเงี้ย แล้วเล่าอีกสักประมาณ สิบยี่สิบ นาที คุณก็สามารถเล่าได้เว้ย เออ แต่ว่าเหมือนแบบว่าแบ่งไอ้สิบนาทีสุดท้ายที่เขาอยากจะเล่าอะไปใส่ตอนที่สุดท้ายก็คือตอนหน้าแหละ ก็รู้สึกว่าแบบตอนหน้ามันจะเล่าอะไรอีกวะ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้มันแทบจะจบทุกเกือบทุกอย่างแล้ว เออ อาจจะปูไปซีซั่นหน้า หรืออาจจะปูไป Man of Tomorrow อย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าตอนจบตอนนี้มันอาจจะปูไปซีซั่นสามก็ได้ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ว่าตอนหน้าอาจจะปูไป Man of Tomorrow จริงๆจังๆแหละ ก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับ Peacemaker Season สองนะ ตอนหน้าก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะ